เนี่ยนะผมผมว่าตอนแบบ ว่าตอนเบอร์หนึ่งเลย แล้วคุณอิงฟ้าเขาเดินตามผม
จุบัตรแคนาเดียนโอเค
ยังไม่มีใครตายเนาะ ยังไม่มีใครตายเนาะ
ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจิ้มจุ่มอ่ะเป็นโดโด้นายอำเภอยิงได้เลย
เอา เป็นโดโด้เฉยเลย โอเค โอเคโอเคโอเค จะอยู่ก็เป็นโดโด้
สารเตี้ยก็ได้นายอำเภอก็ได้ยิงเลย
ว่าเป็นสุ่มเป็นสุ่มอีกตัวเป็นอะไรอ่ะแต่ไม่กล้าบอกเลย
โอเคโอเค
เขาเชื่อใจอยู่
หนูไงหนูเชื่อใจได้
เชื่อใจผมได้ เชื่อใจผมได้นะ
เชื่อใจได้เหรอพี่กล้า
ได้เอาหน้า
มาตามก็เชื่อผู้หญิงตลอดได้ไงประเด็น
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเอาลิงอยู่แหละจบแล้ว
บอกแล้ว
พี่ลีเกมเขาออกตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ
อืม
จิ้มจุ่มแล้วกัน
จิ้มจุ่มเลยจิ้มจุ่มโอเค
สารเตี้ยยิงจิ้มจุ่มไม่ได้เลยนะจิ้มจุ่มไม่ว่าหรอก
จิ้มจุ่มโดโด้จิ้มจุ่มโดโด้หมดเลยหมดเลยอะดิ
ยิงก็ได้ยิงก็ได้
เชื่อใจใครได้ไหมเนี่ย
จิ้มจุ่มครับจิ้มจุ่ม
หาศพได้ดิ ผมอยากขาศพจิ้มจุ่มใครยิงจิ้มจุ่มได้อะ
อะไรนะ
ใครฆ่าจิ้มจุ่มได้บ้างผมจะฆ่าศพเขาอะ
ไม่ทราบค่ะ
คุณป๊อกคุณฆ่าจิ้มจุ่มได้บ้างผมอยากฆ่าศพเขาอะ
อะไรนะอุ้ยเฮีย
พอกปาดแรงมากต่อหน้าต่อตาแบบ สุด
หนูอยู่ไกลอ่ะหนูมองไม่เห็น
ฟังนะฟัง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 
เอ๊ะคนสีเหลืองเสียตายยัง
ๆพอกปาดนะคะ
ฟังครับผมไม่ได้ปาด ไม่ใครเปิด
เราเป็นวิศวกร
ผมถามว่าเซเลบตายหรือยังครับ
เซเลบยังไม่ตายค่ะ
สองร้อยเสียงมันเข้า
ผมอ่ะผมอ่ะผมอ่ะเพิ่งเดินมาเขาบอกผมอ่ะเฮ้ยคุณปาดคุณปาดคุณจิ้มจุ่มได้ไหมผมอยากคาศพอะไรไม่รู้
ไม่คนอยู่เยอะมากเลยนะคุณพอกคุณพอกปาดแรงแบบปาดแรงมาก
อ่ะแล้วแล้วมีใครเห็นบ้างว่าผมปาดอ่ะผมถามแค่นั้นแหละมีใครเห็นบ้างคนตรงนั้นอ่ะ มันมาจากไหน
มันยืนมันยืนติดกันมาก
ไกลอะดิกำลังจะตีหนูเลย
มันยืนติดกันมากเลยตอนนี้
แล้วผมแล้วผมคนดังด้วยอ่ะแล้วแต่ด้วย
จริงอะคนดังเหรอ
หนูใส่คลิปให้หนูใส่คลิปให้
ผมว่าคุณคีนผมว่าสีเหลืองอะปาด
จริงจริงจริงอันนี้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 เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
พี่หนูไม่ใช่เป็ด
โดโด้แน่เลยดูทรงไม่ใช่วะ
ทำไม
เกือบแล้ว เฮ้ยทำไรอ่ะอิงฟ้าอิงฟ้าฆ่าคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมี แล้วก็มีคนฆ่าอีกแล้ว
เฮ้ยผมผมผมฆ่าอิงฟ้านะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเขาปาดศพข้างล่างตรงนั้นปะ
โอ้
ผมเป็นนายอำเภอ
เตี้ยมั้ง
ผมเป็นนายอำเภอ ผมเห็นคุณอิงฟ้าอยู่ตรงศพอ่ะแต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาเป็นอะไรนะแต่ผมก็เดินเข้าไปใส่เลยเครื่องส่วนตัวเนี่ยก็เลยจัดซะ
อุ้ย
มีใครโดนปิดปากเรานี่ไหมเช็คหน่อยโอเคปิดกันทุกคน
ผมผมส่งนางฟ้าขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะคุณอิงฟ้า
อะไรนะ ยัง ตอบช้าก็ผิด
ไม่ไม่ไม่แค่บอกว่าตอบช้า
ตอตติอยู่ในห้องกระดิ่ง
ใช่หรอ
ต้องเก็บ
พี่กดซาโบดิ
ต้องเก็บ
ซาโบซาโบ
อยู่ตรงหอประชุมครับ
ไวไป รอบที่แล้วมันโดนปิดปากอะรอบที่แล้วสวนกับกงยูด้วย
ไม่รู้เลยอันนี้
อันนี้ไม่ใช่แคนใช่ใช่แคนหรือเปล่า นี่ว่าแคนแหละ เพราะมันเร็วไป
มี
เพราะนี่เพิ่งสวนกับแบม
แคนยังอยู่ไหมอะมีแคนยังเหลืออยู่ป่ะครับในนี้ แล้วนักสืบตาย
นี่น่าจะแคน
แล้วนักสืบตายแล้วด้วยนะ
พี่กองโยเซเลบตายเว็บไหน
เวฟสาม
เฮ้ย
ใช่หรือเปล่า
ใช่
เอาโหวตเลยจะได้
เฮ้ยเฮ้ยเขาตอบเขาเขาตอบถูกเขาตอบถูกจริง
จะได้จบ
พี่ confirm ให้ได้
ถ้าถ้าไม่เชื่อก็ตัดเราเป็น choice เลย
เอาไงวะหัวข้ามไปแล้วอะเฮ้ย สวยแล้ว
แหม่มันจังหอมฉุย พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ